สามพันกิโลนะคะนี้ราคาเป็นอยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทสามารถเปิดได้ราคาเฉลี่ยของลูกค้าสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันขอบคุณมากค่ะส่วนหน้าแปดสามเปิดราคามาแล้วซึ่งทำหน้าที่มากของเชิญเถิดลูกค้าอย่างสนใจไปต่อได้ค่ะหนึ่งห้าราคาลานสองตัวเลขค่ะลูกค้า Fortuner ที่นั่งบิดมาค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันไปต่อไม่จ้าสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดละต่อบิดต่อราคาหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าล้านค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันออนไลน์ช่องต่อบิดต่อราคาได้สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนับหนึ่งสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งค่ะสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งสองสามสามห้าแล้วสองแสนสองหมื่นห้าพันสองแสนสองหมื่นห้าพันนับหนึ่งสองเจ็ดราคายังสูงต่อไปจ้าสองสองเก้าสองเก้าเลขสองแสนสองหมื่นเก้าพันสองแสนสองหมื่นเก้าพันนับหนึ่งสามหนึ่งสามสามเลขสองแสนสองหมื่นสามพันสองแสนสองหมื่นสามพันนับหนึ่งสองแสนสามหมื่นสามพันนับสองผู้ต่อบิดต่อราคาได้มีมากกว่าได้ค่ะสองแสนสามหมื่นสามพันห้าพันแล้วสองแสนสามหมื่นห้าพันนับหนึ่งสองห้าสองเจ็ดแล้วค่ะสองแสนสามหมื่นแปดพันสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันนับสองผู้ต่อไหมคะผู้ต่อบิดต่อราคาได้มีมากกว่าได้ค่ะสองแสนสามหมื่นช่ลูกค้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์หกต่อบิดต่อนะสองแสนสองหมื่นเก้าพันสี่หนึ่งค่ะสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันนับสองผู้ต่อไหมคะผู้ต่อบิดต่อราคาได้มีมากกว่าได้ค่ะสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันลูกค้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์หกสามารถบิดได้ตามได้สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันบาทค่ะออนไลน์นะนับ สามขายค่ะราคาที่ราคาสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันบาทลูกค้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์สามหกสามศูนย์ศูนย์สามหกมาได้ไปสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันบาทขอบคุณมากค่ะ